สวัสดีปีใหม่นะคะ ต้อนรับปี 2567 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเสื้อทีมเสื้อเกมค่ะ เสื้อทีมเสื้อเกมเสื้อกลุ่มเสื้อ PUBG นะคะ ใครที่ชอบงานสไตล์เสื้อเกมเท่ๆ เสื้อโปโลสวยๆนะคะ ดูไอเดียทีมนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าออกแบบงานเสื้อมานะคะ สวยมาก เป็นเสื้อเกมที่โคตรสวยเลยต้องใช้คำนี้นะคะ มาจากทีมงานของ Error Kill นะคะ โอ้โห ชื่อก็เด็ดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆนะคะ ว่ารายละเอียดเขานะคะ เท่ยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้าตัวเสื้อนะคะ คอเสื้อนะคะเป็นคอปกหรือโปโลนั่นเองค่ะ เล่นสีเสื้อนะคะสองโทนเลยดำกับเหลืองดำกับเหลืองนะคะ แล้วก็มีลายฟอนต์ลายตัวอักษรสีขาวแซมเข้ามานะคะ ซึ่งคุมโทนมากเลยสีเท่มากนะคะ คอปกสีสวยอยู่แล้วนะคะ คอปกกับตัวหนังสือที่เป็นลายเส้นสีเหลืองลายกราฟิกนะคะ มันจะดึงตามากๆเลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเสื้อเท่มากลายเส้นเฉี่ยวมากนะคะ ต่อมานะคะ เอาด้านไหนดีอ่ะเอาด้านหน้าก่อนแล้วกันนะคะ จะมีลายเส้นที่บอกนะคะ เขียนว่า PUBG อันนี้น่าจะเป็นเกมที่ พี่ๆทีมงานน้องๆทีมงานนะคะ เล่นกันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีข้อความดีไซน์นะคะ มีชื่อทีม Error Kill อ่ะฝั่งอกขวานะคะ เขียน PUBG ค่ะ ฝั่งอกซ้ายน่าจะเป็นชื่อทีมนะคะ Error Kill ที่เป็นสีขาวนะคะ แต่เขาเขียนเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ นี่ Error Kill ตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องฟอนต์นะคะ ลูกค้าเลือกแล้วก็ดีไซน์ได้นะคะ อย่างทีมนี้เขาตัวหนังสือสวยดีไซน์สวยกราฟิกสวยนะคะ เลยทำให้งานเสื้อสวยมากๆเลย ต่อมาค่ะลายเส้นสีเหลืองนะคะ ที่เด่นๆนะคะ ก็จะทำให้ดึงดูดสายตานะคะ กราฟิกเพิ่มเข้ามาตรงนี้ค่ะ ลูกค้าออกแบบได้เลยทั้งตัวนะคะ อยากใส่อะไรเพิ่มเติมนะคะ จัดได้ทั้งตัวเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ และด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ สีพื้นทั้งตัวนะคะ จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ด้านล่างก็จะมีเขียนคำว่า Error Kill เป็นฟอนต์ใหญ่ ๆ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่งเป็นฟอนต์ที่ เขาเรียกว่าเป็นฟอนต์ Q อ่ะฟอนต์ Q ฟอนต์แบบเท่ๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็ดีไซน์ได้ลงตัวมากนะคะ แขนเสื้อค่ะใส่เพิ่มเติมก็จะมีโลโก้ของBattle Round นะคะตรงนี้มีอยู่ที่ตำแหน่งของแขนเสื้อด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ คือตำแหน่งตรงบ่านะคะ ตรงบ่าคือตรงนี้ค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ ตรงบ่าตรงนี้นะคะ จะเขียนว่า EQ ใช่ไหม e-sport เป็นงานเสื้อ e-sport นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เท่มากสวยมาก งานจริงที่ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ งานจริงก็สวยมากมากๆสีที่เห็น เดี๋ยวขอดูนิดนึง เดี๋ยวจะลงมานิดนึงนะคะ สีที่เห็นเขาจะเป็นดำเหลืองใช่ไหมคะ แต่ว่าสีในกล้องอาจจะสว่างเป็นนิดนึง แต่ว่าสีเหลืองอาจจะบอกเลยว่าเป็นเหลืองสวย เหลืองเหลืองสวยๆสดๆแบบคล้ายๆในกล้องเลยค่ะ คล้ายๆเลยนะคะ งานจริงสวยมากค่ะ ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ก็ลองเอาเป็นไอเดียได้ค่ะ แต่ส่วนมากก็ สีดำเหลืองอ่ะก็สวยสุดละ <laughs> ดำเหลืองก็สวยสุดละนะ ก็ลองดูค่ะเผื่ออาจจะเป็นชอบเป็นส้มหรือสไตล์อื่นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมี เล่นตั้งแต่เล่นดีไซน์นะคะ มีดีไซน์ตั้งแต่คอเสื้อเลย เขียนว่า EQ eSport นะคะ ที่อยู่ตรงหลังคอด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ เหมือนเป็นโลโก้ธงชาติไทยค่ะ อยู่ที่ด้านหลังตัวเสื้อลงมานะคะ แล้วก็ด้านต่อมาก็จะเป็น Error Kill นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเท่ๆเลย อยู่ที่ลูกค้านะคะ ดีไซน์กราฟิกออกมาแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เท่มากนะคะ ที่เป็นแถบสีเหลืองตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่และล่างสุดอ่ะให้ดูล่างสุดล่างสุดนะคะ ล่างสุดก็จะมีนะคะ เป็นเหมือนโลโก้สปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์ค่ะ เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ได้อ่ะตรงนี้เขาดีไซน์เป็นที่ชายเสื้อนะคะ สวยเลยค่ะ งานจริงสวยมาก เพิ่มเติมนะคะ แขนเสื้อนะคะ ก็ตัดขอบนะคะ เป็นตัดขอบงานสีเดียวกับงานพิมพ์ที่ตัวเสื้อค่ะ เพราะฉะนั้นคอเสื้อแขนเสื้อลายเสื้อที่เป็นสีเหลืองนะคะ โทนสีจะคุมโทนมากเลยเป็นคุมโทนสีเหลือง มากไปกว่านั้นนะคะ ความพิเศษเพิ่มเติมสำหรับ ลูกค้าที่สั่งงานผลิตเสื้อทีมนะคะ เหมือนกับตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่จะเขียนว่าชื่อเสื้อของคุณสมูทตี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราทะเด ดูตัวอื่นนะคะ นี่ ตัวอื่นก็จะมีชื่อของเขาเองเช่นกันนะคะ อย่างตัวซ้ายมือจะชื่อว่าคุณเบลชื่อว่าคุณเบล ตรงนี้ค่ะ ข้อดีก็คือทำให้เราค่ะได้เห็นเลยว่าอ้อ เสื้อของใครคือของใครนะเวลาเล่นเกมกันเรียกชื่อได้เลยหรือว่าใส่ไปทริปไปกิจกรรมไปเจอกันข้างนอกนะคะ เรารู้เลยว่าอ๋อคนนี้คือใครนั่นเองนะคะ ก็ค่อยไปยิงกันในงาน ยิงกันในเกมกันต่อได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้าน ร้านสนามศุภเรานะคะ หน้าร้านอยู่ที่ สนามหลวง2นะคะ หรือว่าทวีวัฒนาซอย9นั่นเองค่ะ จะมาดูงานเสื้อมาดูแบบมาดูลายนะคะ ลองทักแอดมินเข้ามาก่อนได้ค่ะ จริงๆเรามีลายเสื้อ 500 กว่าแบบนะคะ ที่ให้ลูกค้าดูได้นะคะ แล้วก็แก้ไขแบบได้นะคะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้ค่ะ หรือว่าติดต่อมานะคะที่ 0634499282 นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ